วัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ว่างอยู่นะคะ เพราะว่าโคโรนาต้องระยะห่างหนึ่งที่สองที่ <laughs> นั่งให้มันระยะห่างสองที่นะคะ ห่างกันสัก 1 เมตรนะคะ ไม่งั้นมันเชื้อโรคติดนะคะ <laughs> ห่างกันประมาณนี้นะคะ สองคน สองผัวเมียนี่ก็ไปที่ไหนก็ต้องแบบว่า ห่างกันไว้ก่อนนะคะ ในระยะนี้ช่วงนี้ <laughs> ยังอีกที่หนึ่งนะคะ ว่างอีกที่หนึ่งนะคะ เราวันนี้ก็รู้สึกว่าเห็นชัดแจ๋วมากนะคะ ก็คือแบบเอารถคันใหม่มานะคะ ซื้อมาก็ยังไม่เคยได้นั่งกับเขานะคะ ก็ครั้งแรกนะคะ วันนี้ได้พากันไปเที่ยวเนาะ รถคันนี้ขอบอกว่านั่งสบายมาก แล้วก็กว้างขวางมากข้างใน ปกติแล้วพวกเราก็เอารถคันเล็กๆเอาไปเที่ยวเนาะ แต่วันนี้ก็เอารถคันใหญ่ไปนะคะ ก็ตามมาเที่ยวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้รู้สึกได้เจออะไรที่แบบเห็นชัดมากนะ รถคันนี้สะดวกมากนะคะ มีที่เสียบปลั๊กไฟ มีหลายอันนะ กว้างขวางมากข้างใน ข้างในมีสามที่นั่งนะคะ ข้างหลังนี่ก็นอนได้นะคะ ก็ดีสำหรับพากันไปเที่ยว แล้วก็ไปนอนแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ